สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนครับผม อยู่กับผมครับบ่าวนิพลมากินมาเที่ยวครับ
แล้วไปไหนครับ
แล้วแบบไหนดีคะ
เอากรอบนอกนุ่มในครับ ลูกนี้เดี๋ยว
ใหญ่
เอาลูกงามครับ พูดสวยๆนะครับ โลอะไรแก
ร้อยหกสิบบาท
ขอขอถ่ายรีวิวหน่อยนะครับ
อืม
วันนี้ร้อยหกสิบใช่ไหมครับ มาตามเพจเลยนะเนี่ย
ครับ
แข็งเลยปะ
เนี่ยครับกรอบนอกนุ่มใน ไม่แข็ง
ข้างในสุกแล้วค่ะ
แม่มอบ
แน่น
เอา
เอาแบบไหนดีคะ
สามโลครับ
เอา
ค่ะ
กรีดกรีดให้ซื้อก็ได้ครับ
จีดจีดเนาะ
กรีดผ้าหลังครับ
ครับ
เอาเอาเนื้อไหนพิเศษนะคะเจ็ดไหมคะ เอาในลูกเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ หรือว่าจะเอาอย่างนี้เลย อ๋อเอาแบบนุ่ม นุ่มแต่ไม่เละเนาะค่ะ ค่ะ
วันนี้
อะไรนะคะ อันนี้ทุเรียนหมอนทองค่ะ เปลือกบางเนื้อดีค่ะ
ของของใต้ป่ะครับเจ๊
ครับ
จ้าทั้งหัวหินสุราษฎร์จ้าตำถุง
เอาอีกลูกหนึ่ง
เอาอีกไหม
เอานิ่มก็นี่นะ
ครับครับ
จัดไปสองลูกครับ
ของคุณพี่กี่ลูกคะ
เอา ผู้
แก แกแข็งเลย
บอก ไงก็นี่มีบ่
เอาใหญ่กว่านี้ป่ะครับ นี่เอาหน่วยนี่เนี่ยงามเลยเนี่ย
ในคนนี้บ่มีบอลเนาะเราเรื่อง
บ่ฮะ
ของร้อยสิบ
หน่วยหน่อย
เอานู่นนี่เดียวก็ได้ เบิ้งนู่นนี่ก็ได้
ร้านตั้งอยู่หน้ารถตัด
เอาหน่วยนี่เนาะ
ครับนู่นนี่ก็ได้
เอาดิงาม
ครับผม
เฮ็ดแบบเก่านะครับ
เฮ็ดแบบกันเลยครับ
ขีดตรงนั้น เอาคุณพี่เอาสุกกำลังทานไม่เละไม่แข็ง อ่า
อ๋อ ร้านหนึ่งอยู่พุ่นบ่ครับ
ครับ
ใช่หน้ารถตัด
เอ๊ะอ๋อ เห็นเพจเพจอยู่ร้านนั่นบ่ครับ
ค่ะ
นี่ครับ สองลูก ลูกนี่จากโลกครับ
สองโลแปดครับ ห้าโลแปด
สองจุดแปดเป็นห้าโลแปดเนาะ ห้าจุดแปด เก้าร้อยยี่สิบแปดเก้าร้อย
นี่ครับ เรา
ก็ได้แปดบาทครับ
ครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
อ่า
ของคุณพี่เอาสุกพอดีไม่เละไม่
เดี๋ยวเบิ้งเพิ่นทายครับ
ครับ
ช่องไหนจ้า
จะไปสองลูกครับ
ค่ะ
ช่องบ่าวนิพลมากินมาเที่ยวครับ
อ๋อ ที่นี่ก็มาที่พวกนั้นมาถึงว่า
แวะมาครับ
เมาดิพูดตัวจริงสิเนี่ยผู้รอแท้
แมนครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ แมนได้เบิ้งอยี่บ่ครับ
แล้วก็ได้ยินก็คือได้ยินแต่ตอนกองมันนอก
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อครับนี่กับหัวได้ได้มานี่ครับ
สามโล
ตัวจริงก็รอแท้
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ทักแท้อีสาน
<laughs> ขอบคุณเจ๊ที่ชมนะครับผม
เป็นคนที่ไหนพูดอีสานอ่ะ
คนบุรีรัมย์ครับ นี่เบิ้งเฮียเฮียแกปอกลูกนี้ครับ ลีลาการปอก เดินสายเที่ยวกับกินอย่างเดียวครับ <laughs> รีวิวรีวิว สนใจก็มา
ตัวจริงหล่อมากเลย
แวะ แวะมาอุดหนุน ร้านเจ๊เจนุชนะครับ
มาน้อง
อยู่ถนนอะไรวะ ราชพัฒนาครับ ทุเรียนสวยๆครับ ของใต้ครับวันนี้ สวยมาก ชิมหน่อยชิมหน่อย
ขอชิม
<laughs>
เคยเห็นแต่ชื่อในเพจนะ คือคนอยู่ใน ว่า
นี่ครับอยู่หน้า อยู่หน้าเซเว่นนะครับ ลูกค้าสนใจก็แวะมาอุดหนุนได้ครับ ทุเรียนสวยๆ นี่เราก็จัดไปสองลูก เปลือกบางมากครับ
อ๋อกลัวไม่กล้าซื้อกลัวผิดหวัง แบบนี้อร่อยมากเลยใช่ไหม
แบบเป็นแพ็คก็มีนะครับ นี่ครับเป็นแพ็ค ใกล้หมดแล้วเหรอครับเนี่ยเหลือแค่นี้
ครับ
ค่ะวันนี้ได้มาแค่นี้ค่ะ
อ๋อ สวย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 ๆครับ
สาม
เปลือกบางจริงๆ
สี่ร้อยแปดสิบ
ของแท้ครับ
ก็
เหมือนกันนะพี่
ทั้งลูกเลยค่ะ
ถูกเหมือนกันหมด
สุกกำลังตาลหวาน
สำหรับเอฟ ซี ผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาอุดหนุนได้นะครับผม
ทานแล้วเห็นแล้ว
มีทุเรียนสวยๆ ให้ทานครับอยู่ถนน ราชพัฒนานะครับผมอยู่ อยู่หน้าเซเว่นนะครับผม หรือ เข้าไป
เดี๋ยวเฮียโจจะให้บ่าวนิพนธ์ชิมโชว์
ในกู นี่ครับ สวยๆนะเนี่ย สวยงามมาก ดูครับ อือหือ หนึ่งจิ๊บ
โอ้ยไม่เว้าอย่างเนาะ
สวยงามคัดสรรพิเศษ ดูครับ เนื้อเหลืองงามครับ
ขอให้ชิม
อ๋อนี่ให้ชิมครับ โอ้ขอบคุณหลายๆครับเจ๊ ขอบคุณครับผม นี่ครับ เจ๊ เจ๊ให้ชิมนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ว่าบ่าวนิพนธ์
โลนึง
จัดไปสองลูกครับ หาทุเรียนทานครับ เปลือกบางจริงๆครับ ดูในรีวิว เห็นไอ้ เพจลงอ่ะ
อ๋อ
ครับอีกช่องนึงช่องไอ้
บัวตอง
ยังกว่าบัวตองครับ
อ๋อนั่นน้องเขาขายอยู่หัน
เมืองครับ อืม นี่ นี่สนใจก็แวะมา แวะมาอุดหนุนได้นะครับผมอยู่ยังก็ถนนราชพัฒนาป่ะครับ
ซอยมิตรจีน
ซอยมิตรจีนถนนราชพัฒนา
ถนน ราชพัฒนาซอยมิตรทีนนะครับผม ร้านเจนุช ทุเรียนวินเทจครับ นี่เดี๋ยวบ่าวนิพนธ์จะชิม
ชิม
ชิมให้ดูเลยครับ
กระดาษทิชชู่ไม่เล่าอยู่
อือหือ
นี่ขนาดโน้ห่างนะเนี่ยไม่ขายให้อ่ะ
นี่ครับนี่เจ๊ยกโชว์เลยเจ๊ โอเคครับ สวยเนื้อกำลังดีครับ
ขนาดโน้
เบิ้งครับ เนื้องาม เหลือง อืม แซ่บๆครับ
แกะไป
นี่กินกินโชว์อยู่หน้าร้านเลยนะครับเนี่ย เอฟ ซี รีบมาดูเลยครับรีบมาด่วนเลย กินโชว์ครับ อืม เม็ดก็เล็กๆเองนะครับ นี่ครับ กินโชว์เลยครับผม <laughs> กินทุเรียนโชว์ครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาครับ
บ่าวทุกคน
นี่ครับถนนอยู่นี่นะ นี่มาจากลาดกระบังเลยนะครับเนี่ย
ครับ
<laughs>
ไม่ไกลหรอกใกล้กันเอง
บ่ไก่ครับใกล้ๆจังหวะ มาเรียบด่วนนะครับผม แวะเข้าตรงนี้
ขับรถอะไรมา
มอไซค์ครับ
โอ้ถ้ามอไซค์ไม่ติดหรอก
แมนครับ
คุณรู้จะไหนคะ
ครับพี่ ครับไม่เนี่ย
อือ
อันนี้จะเป็นเนื้อแข็งค่ะ แต่นี้หรอ
อ๋อไม่
แต่ว่าก็ดีนะ
พี่เนื้อเนื้อของพี่ประมาณ
แซ่บครับ
เนี่ยเนี่ยเหลืองเหลืองเนี่ย
นี่อันนี้กรอบ เก็บเก็บดู
นี่ครับ กินโชว์หน้าร้านเลยครับผม นี่ของแท้นะ
นี่ป่ะ
นี่ฝาก
พี่อันนี้ฝากให้ให้นะให้ไปรีวิว
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
ครับ นี่มันอีห้าไม่น้อยกินมือรุ่นกันเลย
ฝากให้รีวิวให้
ครับครับผม
ลูกไหนได้
ครับไหมเปิดได้แล้วมั้ง
อันนั้น ชอบนี้เหรอ ลูกมันสวยดิ
ครับ
อ๋อลูกมันสวยถึง มันก็สุกแล้วล่ะค่ะแต่ว่า
อ๋อเราเปิดได้
น่าจะสุก สุกแล้ว
นี่ให้เพิ่นแบ่งให้เพิ่นซิมน้ำแม่ก็ได้ครับเนี่ย
เนื้อเหลืองลงพอดีค่ะ
ชิมเบิ่งบ่ครับ
บอก โอ้ยมันนิ่มไป
อันนี้สุกไป
เอา กรอบนอกนุ่มในใช่แต่ว่าไม่เอาของขนาด
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ
เอากลางๆ
ลูกค้าก็ แวะมาเรื่อยๆวันนี้ราคาอยู่ที่ร้อยหกสิบบาทนะครับผม
อันนี้มันได้แล้วค่ะเกือบด้านข้างได้แล้ว
มันออกแข็งว่า
แสดงว่าเราเอาสุกจะหน่อย มันทีเล็กไม่
ได้ไหม อะไร
ได้นี้ได้
ครับ เอาสองห้า
อันนี้จะเป็นเนื้อห่างค่ะเหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวมาดู ดูลีลาเก๊ปอกทุเรียนหน่อยครับ
อันนี้จะเป็นเนื้อห่าง
อืม
ไอ้นั้นก็จะทานได้แล้วนะคะ
ลีลาคล่องแคล่วครับ เปลือกบางเหมือนกันนะครับ
เนื้อหนา
นะครับ นี่ไปคัดเองเลยใช่ไหมเจ๊
ค่ะ เมจูไปคัด
อ๋อ
แต่ตีหนึ่งตีสอง
ครับโอ้โหเนี่ยครับเห็นไหมลูกค้าครับ คัดสรรมาให้ลูกค้าได้กินอย่างแบบอร่อยอร่อยนะครับผมกว่าจะได้มาแต่ละลูกครับ
เอามาให้สักลูกไหม เพิ่มสักลูกไหม
เดี๋ยวเอาเนื้อเหลืองๆเล็กๆให้
<laughs> ครับ
เป็นข้างไหน
ส่วนมากทุเรียนใต้ก็เนื้อก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่เหลืองเท่าไหร่แต่ก็อร่อยนะ
ไม่เหลือง
อร่อยครับเสีย
กินดูแล้วเมื่อกี้อร่อยครับ เม็ดเล็กๆเอง
เนี่ยเดี๋ยวภาพก่อน ลองดูไหม มันลงแล้วนะ
ไหมล่ะ เพิ่มเพิ่มไหม
<laughs>
เขามาซื้อทุกวัน
นี่ครับ
สามโลครึ่ง ห้าร้อยหกสิบ
อะไรเหรอเดี๋ยวต้องรอ
นี่ครับครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับลูกค้าที่ติดตามรับชม
สวยมาซื้อทุก
ช่อง YouTube บ่าวนิพลมากินมาเที่ยวครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจมาซื้อก็แวะมาได้ครับผมอยู่ถนน ราษฎร์พัฒนาครับผม อยู่ซอยมิตรทีนครับผม ร้าน นี่ครับน้องป๊อป ทุเรียนวินเทจนะครับนี่ ตามนี้เลยครับผม
พัฒนา
อยู่ราชพัฒนา
ตรงนี้อยู่หน้าเซเว่นซอยซอยยี่สิบสี่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ร้านเจนุชกับเฮียโจนะครับ
นี่มันก็จะประมาณ
นี่ครับ
เราจะเรียกซอยมิตรยินนะครับ
โอ้โหดูครับสวยมาก สวยจริงๆครับเปลือกบางด้วยนะครับ
วันนี้อยู่ไป
เฮียบอกว่าคัดคัดเองกับมือเลยครับผม
ราคาลงพอดี ราคาลงร้อยหกสิบบาท
เนี่ยคนสวย
อืม
แวนแวน
เออแล้วดีแล้ว ได้เยอะตรงนี้ได้โลกว่านะเกือบสองโล
ครับ สวยๆครับ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม